ทุกคนครับกลายเป็นข่าวใหญ่ตลอดทั้งสัปดาห์นะครับมีการพูดถึงมีการแสดงความกังวลหลังจากประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินออกมาประกาศว่ารัสเซียเตรียมที่จะติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีในดินแดนของเบลารุสหลังจากรัสเซียกับเบลารุสบรรลุข้อตกลงร่วมกันคำถามก็คืออาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีคืออะไรคือในโลกของเราเนี่ยมีอาวุธนิวเคลียร์2รูปแบบครับก็คืออาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีกับอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์นะครับเจ้าอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีเป็นอาวุธที่ใช้จำกัดเป้าหมายในสนามรบเท่านั้นครับแต่ว่าอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์เป็นอาวุธที่ใช้ในการโจมตีข้ามประเทศครับเพราะฉะนั้นจะเห็นสเกลที่มันแตกต่างกันนี่คือความแตกต่างของอาวุธนิวเคลียร์ทั้ง2ชนิดนะครับสาเหตุที่ทำให้ความเคลื่อนไหวของรัสเซียในครั้งนี้สร้างความกังวลใจเป็นวงกว้างเพราะว่าเจ้าอาวุธนิวเคลียร์จะไปถูกติดตั้งในเบลารุสครับพูดถึงเบลารุสเนี่ยหลายคนก็นึกถึงภาพความใกล้ชิดกันระหว่างประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกับประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกถือว่าเป็นมิตรสหายกันมายาวนานมากนะครับและเบลารุสเองก็เคยถูกใช้เป็นฐานในการเคลื่อนกำลังพลของรัสเซียบุกโจมตียูเครนในช่วงแรกๆของสงครามด้วยเบลารุสมีความสำคัญอย่างไรถ้าเราดูในแผนที่เนี่ยนะครับจะเห็นว่าทางตอนใต้ของเบลารุสก็เป็นยูเครนทางด้านตะวันตกก็ติดกับโปแลนด์ครับทางตอนเหนือก็มีลิทัวเนียกับลัตเวียล้วนแล้วแต่เป็นชาติที่เป็นพันธมิตรกับยุโรปโปแลนด์ลัตเวียลิทัวเนีย3ชาตินี้ก็เป็นชาติพันธมิตรนาโต้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นดูจากสภาพที่ตั้งทางภูมิศาสตร์แล้วก็คงจะไม่น่าแปลกใจว่าทำไมชาติตะวันตกถึงกังวลใจต่อท่าทีของรัสเซียในครั้งนี้ด้วยยังต้องติดตามกันต่อเนื่องนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วการติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีในเบลารุสจะมีพัฒนาการอย่างไรบ้างเพราะว่าการสร้างคลังเก็บอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีปูตินบอกว่าจะแล้วเสร็จภายในวันที่1กรกฎาคมนี้ครับ